สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกๆท่านเลยนะคะ เดือนธันวาคมละ เดือนสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบสาม เรามาดูเรื่องเซอร์ไพรส์ ข่าวเซอร์ไพรส์สุดๆของคุณในเดือนนี้กันนะคะ ส่งท้ายปีชาวราศีเมถุนจะเกิดอะไรขึ้น กับคุณบ้างนะคะ ขอพลังงานชาวราศีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาดูซิว่า เรื่องสุดเซอร์ไพรส์ข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ของคุณส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุน ส่งท้ายปีค่ะ ข่าวดีสุดๆของชาวราศีเมถุนเก้าไม้เท้านะคะ ราชินีดาบ อาจจะมีสิ่งบางอย่างเข้ามาให้คุณได้ท้าทายนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจ ให้คุณได้ เอ่อ เริ่มต้นที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ Justice การประนีประนอม เจ็ดไม้เท้าคือการได้ รับ ความยุติธรรมนะคะ ในสิ่งสิ่งนั้นที่คุณรอคอยนะคะ ในช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกหนัก รู้สึกต้องคิดเยอะ รู้สึกต้องไตร่ตรองกับบางอย่างนะ กับการเริ่มต้นการประนีประนอมการพูดคุยบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆนะคะ กับบางอย่าง แล้วก็พยายามนะ ไพ่กำลังบอกให้ถึงความพยายาม ความภาคเพียรนะคะ ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ อดใจ หนักแน่น อด อดทนนะคะ เพราะว่าเจ็ดไม้เท้าสิ่งที่ได้มามันไม่ได้ มันไม่ได้มาง่ายๆเลยนะคะ สำหรับชาวราศีเมถุนช่วงนี้ กว่าที่จะประสบความสำเร็จ กว่าที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ มันรู้สึกว่าก็ต้องมีความพยายามในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะคะ การติดต่อสื่อสาร การพูดคุยนะคะ เดี๋ยวมันทุกสิ่งทุกอย่างมันจะออกไปในทางที่ดีนะคะ การได้รับความยุติธรรมนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ความขัดแย้ง อารมณ์ความวู่วามบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ต้องใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าห้าไม้เท้าเกิดขึ้น The World ค่ะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงข่าวดีเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่สุดเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนนี้นะคะ หรือว่ามันอาจจะมีอะไรที่ทำให้รู้สึกหนักใจ รู้สึกต้องคิดเยอะ รู้สึกมีความอ่อนไหวบางอย่างเข้ามานะคะ หรืออะไรที่มันไม่สามารถ control ได้ มากกว่าตัวเราเอง ก็คือสิ่งภายนอกเราไม่สามารถ control หรือว่าจัดการได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราต้องต้อง control และควบคุมจิตใจเราให้ได้เลยนะคะ แล้วก็ The World ค่ะ การเดินทาง เรื่องราวข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้น เชื่อมั่นไว้เสมอว่า ทุกอย่างนะคะ มันมี มันมี สะดุด เพื่อสิ่งที่ดีกว่า The World นะคะ การเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งเดิมๆไปสู่สิ่งใหม่ๆ การ การเดินทางนะคะ ชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ การเดินทางไกลที่กำลังทำให้คุณรู้สึกว่าอันนี้แหละคือฉัน ชีวิตที่อิสระเสรี ชีวิตที่มีคุณค่าที่คุณกำลังสร้าง ที่คุณจะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าอาจจะเปลี่ยนแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่อิสระที่คุณรอคอยและต้องการ ข่าวอะไรที่รู้สึกว่ามันไม่ได้ดั่งใจ หรือว่าข่าวอะไรที่ติดขัดก็รู้สึกว่าได้รับความกระจ่างนะคะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งเก่าๆกำลังจะออกไป เพราะฉะนั้นจงรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของเราในเดือนนี้นะคะ เพราะว่าบางท่านมีเกณฑ์ได้ เดินทางต่างประเทศ ได้เรียนต่อได้ศึกษาต่อนะคะ อะไรประมาณนี้นะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้โยกย้าย วางแผนในเรื่องของการเงินใหม่ วางแผนในอนาคตใหม่ สามเหรียญคือการปรึกษาหารือการวางแผนนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นตั้งมั่นไว้เสมอว่าในปีหน้าเราจะดีกว่าเดิม และเรามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ปีนี้จะทำอะไรในเดือนนี้รีบทำเลยนะคะ ลงมือตัดสินใจวางแผนให้อย่างรอบคอบนะคะ ถ้าบางสิ่งบางอย่างมันรู้สึกว่าคลี่คลายแล้ว มันเบาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวางแผนสิ่งสิ่งใหม่ๆ เพื่อรอคอยได้เลยนะคะ แล้วก็ บางท่าน มีเกณฑ์ที่จะได้ อัศวินไม้เท้า พบเจอกับสิ่งในฝันนะคะ เช่นอัศวินไม้เท้าเนี่ยเป็นผู้ซึ่ง เป็นม้าอัศวินไม้เท้าที่ทรงพลังแห่งไฟนะคะ พลังแห่งไฟที่ไม่กลัวกับอุปสรรคใดๆที่กำลังจะเกิดขึ้นมองข้ามอุปสรรคนั้น ข้ามอุปสรรคนั้นไปให้ได้ เมื่อข้ามไปได้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ เพราะคุณจะรู้สึกว่าชนะหัวใจตัวเอง ชนะในอุปสรรคในทุกๆเรื่อง และก็ภาคภูมิใจในตัวตนของตัวเองมากๆ ไพ่กำลังบอกให้คุณสู้เดินหน้าและพยายามต่อไปนะคะ สร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ สร้างความเข้มแข็งให้กับร่างกาย แล้วก็อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพร่างกายของตัวคุณเองด้วย เพราะอาจจะเกิดความเครียดความกังวลบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ การงาน ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ การเงินก็จะได้จากมาได้มาจากงานที่ทำนะคะ แล้วก็ อะไรที่หมดกำลังใจ อะไรที่รู้สึกว่าท้อเหลือเกินนะคะ หาสิ่งใหม่ๆที่ฮีลใจให้กับตัวคุณเองนะคะ เป้าหมายใหม่ ความฝันใหม่ สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ มันในอนาคตข้างหน้าเนี่ย ฉันจะได้อะไรนะนะคะ ตั้งเป้าหมายของตัวเองไว้นะคะ แล้วก็เดินต่อไปใหม่ให้ได้นะคะ ชาวราศีเมถุนนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การรอคอยนะคะ แล้วก็สามไม้เท้าเดินหน้าต่อไปอย่ายอมแพ้ค่ะ เพราะว่าคุณกำลังที่จะได้พบเจอเรื่องราวที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น บอกเลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยนั้นนะ เมื่อคุณ ไม่ได้เล่นๆกับมัน คุณก็ได้ผลลัพธ์ที่ ที่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเช่นกัน เพราะว่าด้านหลังไพ่เป็น The Sun นะคะ ตอนแรกว่าจะไม่โชว์แล้วนะ แต่ว่าแหมมันมันต้องโชว์ เพราะว่าจะให้พลังกับชาวราศีเมถุน เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณ ไม่ได้เล่นๆกับชีวิตเลย คุณมีการวางแผนที่ดี คุณได้รับตำแหน่งใหม่ คุณได้รับการเปลี่ยนแปลงใหม่ในเร็วนี้ และก็เดือนนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ครั้งใหญ่ของคุณเช่นกัน เพราะว่ามันเป็นการเริ่มต้นส่งท้ายศักราชเก่าเพื่อต้อนรับสิ่งใหม่ๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณรอคอย สิ่งที่คุณวาดฝันไว้เมื่อคุณจริงจัง และไม่ได้เล่นๆ สิ่งที่ได้มาคุณก็ไม่ได้มาเล่นๆเช่นกัน เพราะมันมีคุณค่า เพราะมันเป็น The Sun เพราะจะทำให้คุณประสบความสำเร็จ จะทำให้คุณภาคภูมิใจกับสิ่งที่คุณรอคอยมากๆเลยนะคะ โลก ชีวิตอยู่ในมือของคุณนะคะ ชีวิตทุกอย่างอยู่ในมือเรา เราสามารถเลือกและตัดสินใจให้กับหนทางเราได้ และ บางท่านอาจจะได้ข่าวดีเซอร์ไพรส์จากคนไกลแดนไกลนะคะ บางท่านได้เริ่มต้นใหม่กับชีวิตที่สมบูรณ์แบบมากๆ เช่นได้พบเจอคนที่ใช่ทั้งความรักการงาน แล้วก็การเงิน และก็คือแสงสว่างชีวิตใหม่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถึงเวลาที่จะลุยกับสิ่งใหม่ๆแล้ว นี่คือ The Sun สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น อบอุ้มกับความสุข ความ happy ความสนุกสนานในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ บอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่สะท้อนทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณ การกระทำของคุณในวันนี้ การตัดสินใจ หรือว่าการ plan ชีวิตของคุณในวันนี้ส่งผลกระทบนะคะ ในเดือนหน้าปีหน้าแน่นอน เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกชาวราศีเมถุนกับการเริ่มต้นใหม่ ใครที่โสดนะคะ ก็จะได้พบเจอกับคนที่ใช่คนที่ถูกใจ หรือว่าการเดินทางการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายบางอย่างในชีวิตของคุณนำพาให้พบเจอสิ่งใหม่ๆ connection ใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ หรือว่าคนที่ใช่คนที่ถูกใจอะไรใหม่ๆเข้ามานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งใหม่ๆหมดเลยนะคะ สิ่งเดิมๆที่ มันไม่ใช่ตัดจบทิ้งไปนะคะ แล้วก็ใจแข็งกับบางอย่างที่เข้ามากระทบด้วยนะคะ แต่ทุกสิ่งอย่างเดี๋ยวมันก็จะมีหนทางทางออกของมันที่ดีมากๆเลยนะคะ ขออนุญาตวางนะคะ The Sun นะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของชาวราศีเมถุนนะคะ ไพ่ออกมา Choose a new direction ตัดสินใจเลือกอย่างตรงไปตรงมานะคะ ทำสิ่งที่ถูกต้อง เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตคุณจะประสบความเจริญรุ่งเรือง รุ่งโรจน์โชติช่วงมากๆ It's up to you ขึ้นอยู่กับคุณตัดสินใจ ทุกเรื่องค่ะอยู่ที่คุณ นี่คือคุณ นี่คือดวงอาทิตย์นะคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจ perfect timing จังหวะดีที่สุดแล้ว เป็นเรื่องสุดเซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วที่คุณจะได้รับ นี่คือเป็นเดือนแห่งความสุข ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ข่าวดีที่คุณกำลังที่จะได้รับ สิ่งดีๆที่คุณกำลังสร้างขึ้น และสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับนั่นเอง เพราะบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น มันเกิดขึ้น แบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เมื่อไหร่ที่มัน ยังไม่เกิดขึ้น เราจะรู้สึกว่าช้าเหลือเกิน เหนื่อยเหลือเกิน ท้อเหลือเกินนะ ต้องใช้ความรู้ความสามารถ ต้องใช้ความเก่งความฉลาด เพื่อที่จะเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะได้ยืนหนึ่งนะคะ เป็นผู้นำประสบความสำเร็จ เพื่อที่จะเพื่อที่จะได้เปลี่ยนแปลง the world นะคะ เปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงิน เปลี่ยนแปลงเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือว่าชีวิตใหม่ที่คุณกำลังสร้างด้วยตัวคุณเอง The Sun ชาวราศีเมถุนนี่คือ perfect timing ค่ะ ถึงจังหวะการเปลี่ยนแปลงของคุณแล้ว ถึงจังหวะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตของคุณแล้วค่ะ ไม่มีอะไรมาหยุดยั้งสิ่งที่คุณจะได้พบเจอได้ เพราะว่าเป็นสิ่งเป็นสิ่งที่พิเศษและสวยงามมากๆกับ perfect timing นี้นะคะชับ เขาเรียกว่า อะไรบางสิ่งอย่างที่ไม่คาดคิดจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้น อะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้ เตรียมรับมือไว้เลยนะคะ ชาวราศีเมถุนค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมในคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุขมีพลังงานที่ดีนะคะ มากๆเลย แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ